ไปกันต่อ พี่กางเก
ตัดเลยตัดเลย
ง เอวยืด พี่เปิ้ลไหลไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นหรอไม่รู้
ความไม่ได้เว้ย
มาแล้ว
มันดูระบายไม่ได้
อ๋อสวัสดีค่ะมาต่อกันเลยนะจ๊ะแม่ๆกับตัวรีวิวค่ะเอวยืดกางเกงป้ายม้าเฟอร์รารี่จ้า
มันจะดูตรงนี้มันจะระบาย
ราคาน่ารักกันเหมือนเดิมค่ะ
เอวยืดคอตตัน
ลูกค้ามาปุ๊บกดปั๊บ เอวยืดขาต้น ป้ายม้าค่ะ
ไปมา
ป้ายมา
ไปมา
ป้ายมา อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะหนูชอบ
เขาขับมาทุกตัวเลยตอนนี้
สวยอ่ะ
ลูกหมาลูกหมา
ป้ายมานะลูกค้าพับมาทุกตัว
น่ารักมาก
เอวยืด
เอวยืดเอวยาว
เนี่ยแหละ เห็นผ้าได้ดีมากเลยอ่ะ
มันจะเห็นความเรียบได้ชัดเจนกว่านะถ้าเป็นคอตตอน
ใช่ ในราคาน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
ก็ถือว่าต้องโอเค
ตัวรีวิว28จ้ะ กระสอบใหม่2เป็นตัวรีวิว 26นะ
ไม่ใช่ เนี่ยพาหนูแบงค์เลยหนูอุตส่าห์เมมเข้ามาแล้ว
ยังไงเนี่ย
ตัวรีวิว 2,600 บาทกระสอบใหม่ 2,800
เมื่อกี้อุตส่าห์เข้าไปอ่านโพย
หนูอุตส่าห์อ่านโพยแล้ว
ทำกันบ้านกันใหญ่
หนูงงเลยเอ้า
ตัวนี้ช็อต
โอ้ลูกค้าค่าไซส์นะเล็กใหญ่มีหมดนะ
โตโตโต
ลูกค้าจ๋าราคาน่ารักมากรอสักครู่ค่ะ
เอวยาง เอวยางเอวสม็อก รวมทุกเอว
เปิดไม้ยังเปิด
ไม่เปิดตูดไม่เสียบ
ไม่เปิดจุดไม่เสียบ
ลูกค้าขอเปิดดูไอ้059สลับ059แทนนะ
เลนิน
เดี๋ยวลิซ่าเอ็มเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ งานน่ารักจังเลยอ่ะเป็นวันจันทร์นุ้ยเอวยืดคาโก้เท่ไหม
เนี่ย เปิดใส่ดิ สวยสะโพกใจด้วย
ไม่ขายอย่างเงี้ย
มีอยู่จริงเอวไซส์ M สะโพก XL
หนูขายให้ดูใส่มั่ง ป้า หมดเพนกวินนะคะอ่ะเอวยืดคาโก้ค่ะ
หนูใส่กระโปรงอยู่นะก็บันๆอุ๊ย ชอบอ่ะ
สวยนะ
ลูกค้า กระเป๋าใหญ่มาก
สีขาวก็สวยนี่ อ่ะ
ขาซ้ายลูกค้าเล็กใหญ่มีหมด
ใส่ iPad
ที่หนูถือเหมือนใหญ่ไหมใส่แล้วพอดี
ใส่ iPad ได้เลยร้อย อุ้ยน่ารักนี่
หนูพี่ขาวไปถึงไหนแล้วลูก
แต่พี่เปิ้ลใส่เสื้อสีขาวไปได้ นี่
โอ้โหตายแล้ว
เลิศเลิศ
เอวยืดเอวยางเอวสม็อกลูกค้าขา
ราคาน่า รักมากๆอ่ะแจ้งราคาใหม่นะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้เสียบตูดเนาะราคาเปิดเองนะคะลูกค้าไปลุ้นกันเองในราคา 2,800 บาทเนาะลูกรีวิวเหลือ 26 ค่ะ แม่ๆใครอยากได้รีบ F นะจ๊ะ
พี่อ้อดีจ้าสาว
พี่อ้อแม่ไปไหนมาเมื่อวานแม่ไม่อยู่
สวัสดีค่ะ
ถามหาแม่ทั้งสามไลฟ์เลยแม่หาย
ดูหนังดูหนัง
ๆแม่บอกน้องมาผิดเวลา
สามไลฟ์ อีกแล้ว
เมื่อวานนี้ผิดเวลา
เปิดเปล่า
ถามหาแม่ทั้งสามไลฟ์เลยตะโกนหาพี่อ้อ พี่อ้อไม่อยู่หนูเหงา น่ารักลูกค้าเอวยืด
หิวเกินป่ะ หิวเกินป่ะ
อะไรวะ
กินในสาย
กินในไลฟ์เลยเหรอใจคอ ฮะไลฟ์ไปกินไปเหรอ อ่ะลูกค้าคาโก้ด้วย
มีข้าวไหม ไปหยิบจานมาให้หน่อย
เหยาะน้ำปลากันตรงนี้
ชิวเกิน
ลูกค้าค่ะ
เข้าใจหิวเข้าใจได้
เอวยางเอวเชือกนะคะเอวสม็อก
อุ้ยน่ารัก
เอวยืด
เนี่ยน่ารักอะ
ตัวนี้เป็นป้ายอันนี้ว่าผ้านิ่มๆอ่ะเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้เหมือนเขาเวลาเขาใส่ไปทะเลอะลูกค้าเนี่ยเหมือนกันผ้านิ่ม
เออใช่เนี่ยคล้ายๆกันด้วยลูกค้าน่ารักมาก
ๆแต่เขาเขียน cotton cotton มันมีหลายแบบเหรอผมก็งงอยู่ ผ้าเหมือนเวลาเขาใส่ไปทะเลอะ แต่ไม่ใช่เลยอนนะนี่ลินินค่ะ
นี่ก็ลิน
ลินินค่ะ
น้ำตาล
เนี่ยเห็นขับวันละหลายรอบแล้วทำอะไร
เออเขาทำอะไรหนูก็อยากรู้
อะไรพี่
ที่ดินไง
ที่ดินไงไปคุมที่ดินตรงนู้น
ที่ผมบอกว่าขาย68 ล้านอ่ะ
68 ล้าน ไปซื้อ
มันอยู่ข้างในเหรอ
ไปซื้อ
เดี๋ยวนี้
นี่ไง
68 ล้านเหรอ ไปบอกเขาไปซื้อใส่ถุงมาแยกน้ำเร็วๆแยกน้ำ
แยกน้ำใช่ไหมพี่ ได้ได้ได้
เฮียเลยอ่ะ
ฝัน
ไปซื้อเดี๋ยวนี้
พี่อ้อบอกอยู่จ้ามาตลาดนัดจัดของอยู่ยุ่งยุ่ง
อ๋อเรียกว่าขายดีขายดีนะขายดีค่ะ
ขายดีขายดีจ้าแม่ เฮงรวยปัง
ยังไงที่เขาคุม
แม่เอาไปสามกระสอบรีดแอบรีดเมื่อวานใช่ไหมเลยไม่มาดูน้อง วันนี้เอาไปขายเลยนะ พรุ่งนี้ซื้อใหม่ วันจันทร์ส่ง พอดีเลยอ่ะแม่ อะไรอ่ะ
หลายทหารพี่
อ๋ออะไรทหาร พี่ก็ฟังภาษาหารก่อน เนี่ยลูกค้า
วันนี้คุณพูดคำว่าฮะกี่ครั้งแล้ว
หูก็ไม่ดีด้วยเอาตรงๆจริงอย่าว่าแต่เขาหูเราก็ไม่ดีแหละ นี่ลูกค้าลีนินอีกแล้ว ลีนินคอตตอนสีดำ
ใน อจเขาจะมีเล่นแบบว่าคำพูด ที่ทำงานใช้คำว่าอะไรบ้าง ฮะ20 บวกต่อหนึ่งวัน
ค่ะจริงนะ
<laughs> ฮะจริงฮะ
ค่ะสวยมากยืดคาโก้อีกแล้วแบบที่น้องใส่เลยนะคะสไตล์เดียวกันยืดคาโก้เท
สวยมาก สวยมาก
อ้าวคุณปาไปไหนนี่
่ๆ คุณคะ พวกนี้ลูกค้าใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะวัยรุ่นก็ใส่ผู้ใหญ่ก็ใส่มาอีกแล้วทรงเดียวกับที่หนูใส่เลยค่ะ
ทุกวัยใช่ค่ะ ลูกค้าเอว ไว้ได้สะโพกได้ใส่ได้เลยง่ายๆ
ทหารคาโก้ เท่ๆคูลๆนะคะเป็นเอวยืด
ปล่อยไปตามนี่ของใคร
ของพี่แน่เลย พี่ส่งทุกวัน
โอ้ยใหญ่ๆอย่างนี้ของพี่ชั่วเลย
เอวยืดเอวยางลูกค้ากางเกงเอวยืดผ้าสะอาดเราพับมาทุกตัว
ไม่ได้ น่ารักมากใช่สะอาดมากลูกค้า
พับเรียงทุกตัวเลยอน
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ป่ะใช่ของพี่ป่ะ บอกแล้วว่าจะดูงานให้ดูที่สีขาวสีขาวขาวตัวคือตัวอื่นก็สะอาดเหมือนกันนะลูกค้า ถ้าสีขาวขาวตัวอื่นไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ฮะ
ก็ชื่อใครอ่ะชื่อใครวะ
ของพี่กีป่ะศาสนาพี่กีป่ะ
ชื่ออะไรนะ
อะไรศาสนาอะไรไม่รู้ศาสนาอะไร
รัชพัฒน์ น้าโอ แปะหน้าบ้าน
อ๋อ
แปะเลย น้าโอสั่งมา
ห้ามทิ้งก็บอกว่าห้ามทิ้งไง <laughs> นั่นห้ามทิ้งไง
พี่โต้งฉีกเอามาดูหน่อยได้ไหม
อุ้ยสวยงาม
อ่ะ
นะ
เอาโยนของฉันทิ้งทำไมเนี่ยคนป้า
สีขาวคือสีขาวกับขาวเอ้าตัดกันเลยนี่
สีแบบ เลิศเลิศป้า
หอมมากแบบนี้
พี่เราเขาพับมาอย่างนี้ทุกตัวเลยนะ
จริง
เนี่ย
ข้อดีของการไลฟ์เนี่ยแหละเวลามาให้
ชอบนะ
หน้าบ้านให้ลูกค้าดู
ถ่ายชอบสีชมพูเหรอ
กินหอมมาก
ใช่เลยจ้า
เนี่ยตัวอายหอม
เนี่ยลูกค้าพับมาแบบนี้
คนนั้นคือสีอุ้ยแสดงว่าเราเริ่มหมดแล้วเราเริ่ม
เริ่มเพิ่งจะสองลูกเองนะลูก
โอ้ย ฟูดีว่ะ อันนี้ตัวนี้สวย
เพิ่งจะสองเองนะลูก
นี่จ้า
สวยดิทรงสวยผ้าก็จะเนี่ยแม่หนูกางออกมาปึ้งปึ้ง
อุ้ยอันเนี้ยอย่างเนี้ยนุ่มมากเลยอย่างเนี้ย นุ่มมากเลย
ผ้าจะเป็นเด็ก
อุ้ยดูดิลูกค้าใส่สบายมากลองไม่ใส่ดูสบายเวอร์
ผ้าแบบ skinny แนว skinny นี่ลูกค้าเลยอนค่ะ
ใส่แล้วเป็นฟูใส่ทำไมจ๊ะ
เลยอนกับลีนินผสมกัน ลูกค้ากางเกงสีขาวพี่เชื่อไหมเดี๋ยวช่วงกินเจ
จริง
เดี๋ยว
ลูกค้าหามากเลย
เนี่ย
ใส่แล้วก็ต้องสบาย
และเอวยืดใส่สบาย
ลูกค้า แพงด้วยนะอย่างเงี้ย
เออไม่เห็นมีอะไรเลย
ยัง
ยังเหรอ
โต้งอ่ะ5 บาท 10 บาทเนาะนี่ลินินค่ะ
เอาดิ
สรุปเขาห่อหลังมาให้จริง
พี่ตัวว่าเอาเลยช่วยชัก
เอาหมด
ยืนงงไปสักพัก กูก็เดินมาดูเอา
ให้แกะอะไรวะ
วะนิดนิดหน่อยก็ให้เล่นเถอะ อยู่เฉยๆมาแบบงงๆเลย ยืนงงหมดเลย
ลินินลูกค้า
เฮ้ยเกี่ยวเกี่ยวเฮ้ยอ๋อคนละเกี่ยว
มันไม่เล็กไปใช่ไหมป้า
สีเขียว
ป้ามันเล็กไปบอกว่า
สีเขียวอะไรล่ะ
ลินินลูกค้า
หิวหิว
ลินินสีกรม
เดี๋ยวหิวหิว
พี่ตกทำไมอ่ะ
นี่อันนี้ยุง
แม่ เอาเถอะ คุ้มแล้วป่ะ
เล็กไหม
ดูดิน่ารักมาก
อ๋อสองแผ่นเนาะ
น่ารักมาก
อันนี้กันเฉยๆกันกระแทก
เงินจะแพงด้วย
ยังไม่เจออีกเหรอ
โทรหาเอา
ห่อหลายชั้น
ห่อดี
โมดิ
มาก
จัด
อะไรเนี่ยตกลงสั่งอะไรกันมาเนี่ย
ห่ออะไร
ล้างเปล่าเปล่า มีแต่กระดาษ มีแต่กระดาษอะเด็ก
ห่อกระดาษหลายชั้นมากงง
มันเขียนว่าห้ามทิ้งหรือเอาไปทิ้ง
ทำไมมันก
ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้งหรือเอาไปทิ้ง
ารกระแทกหลายชั้นจังวะ
พี่ต้องบอกท้อแล้วนะ กูท้อแล้วนะ แม่
ลูกค้านี่เฟอร์รารี่คือแบบมาแบบนี้เลยแม่ดู
เออ
ใหม่มากลูกค้าไม่พูดกัน
รีวิวเหลือแค่ 26เองนะแม่
คาโก้หลายตัวแล้วนะ
ถูกมาก
คาโก้หลายตัวแล้วนะใครซื้อเยอะแม่บอกหนูทีเด้อ
ซื้อเยอะก็
เอาโมหัวร้อนแล้ว
ไหนน้องดูดิแค่
ห้ามทิ้งโสภา
โอ้โหใช่หรอ
อ๋อติดสติ๊กเกอร์เหรอ งั้นเราแปะที่บอร์ดไหมให้มันแข็งนะหนูไม่ชอบ
จากกำแพงอยู่แล้วเนี่ย
แต่เราไม่ต้องแปะที่บอร์ดอีกทีนึงใช่ปะ ฟิวเจอร์บอร์ดเราจำเป็นต้องแปะอีกทีนึงปะ
อ๋อที่ขยับนะใช่ น่าจะเป็นพวกผัก
มีแผ่นเดียว
ใช่ไหม
ไม่รู้ดิพี่ก็ไม่เดินไปดูด้วยแต่ที่
กว่าจะหายโอ้โห
อะ สวยมากมากมาเอวยืดกันต่อนะคระแบบคละไซส์
โอ้น่ารัก
อันนี้ นี่คือห่อเครื่องเยอะเพื่อแผ่นนี้แผ่นเดียว
เดี๋ยวยับ
การกระแทกยิ่งกว่ากระจกอีก แต่เขาใส่ใจนะ ต้องชื่นชม
คนขาย
โอ้กระจกไม่ใส่ใจเลยนะกระจกเนี่ย
ไม่ท้อในการห่อ คนแกะก็ไม่ท้อ ท้อไหมพี่โต้ง
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณแม่เดี๋ยวหนูนับนะคร่าวๆประมาณ130น้องกระสอบ45กิโลนะคะเดี๋ยวจำนวนหนูแจ้งอีกทีนะ
เดี๋ยวนับให้นะคะลูกค้า 45 กิโล จำนวนได้ครบแน่นอนค่ะลูกค้าแต่ว่า
ได้ครบ นับในไลฟ์ได้เลย
ทุกตัวที่หนูไลฟ์ได้ครบแน่นอน แล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 45 กิโลนะคะจำนวนตัวเนี่ยแต่ละกระสอบอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกตัวค่ะ
45 กิโล
เพราะว่าแล้วแต่ความหนักเบาของผ้านะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
ราคาไซส์เหมือนกันหมดนะ
ใช่ค่ะไซส์นะคะ
มีดาวบิกินี่ด้วยนะ
มีกางเกงลีลาโคไหมคะ
ลีลาโคหมดค่ะพี่ รีเลโคเนาะรีเลโคมันจะอยู่ใน กางเกงมาม่าแพนตอนนี้ล็อตใหม่ยังไม่เข้าน้องมีล็อตเก่าสมัยตอนนู้นที่มันผสมขายาวเป็นทรงมาม่าแพนด้วยนะคะ ก็ถ้าพี่เอาเป็นราคาพิเศษอยู่ตอนนี้ 2,500 นะคะไอ้รุ่นที่มันมี รีเลโคผสมเป็นรุ่นมาม่าแพนของญี่ปุ่นตอนนี้ราคา 2,500
น่ารักมาก
เพราะจริงๆรีเลโคมันจะเป็นทรงคากิอย่างเดียวเนาะ
บางรายการเนาะลูกค้าหนูแจ้งก่อนว่าบางรายการในโกดังมีแต่ว่าเราไม่ได้หยิบมาอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีของที่จะขายเยอะนะคะ แต่ว่าสามารถสอบถามกันมาได้
มาก สวยมาก
สีชมพูน่ารักดูดิมันกระดูเนี่ย
อะไรเหรอจะแกล้งไอ้บอสอะไรกันเหรอได้ยิน
อะไรเนี่ย
อะไรจะแกล้งไอ้บอสได้ยิน
นั่นน่ะ
ว่าอะไรจะแกล้งบอสสักอย่าง
พี่บอสเขาร่วมหัวกันจะแกล้งพี่แล้ว
ฉันได้ยินมาแบบนั้น
หนูไม่ได้บอกนะ แต่ว่าพี่เตรียมใจไว้เลย
ไม่ได้ เอ้ยไปโอ้โหสีตั้งเยอะแยะมึงได้ยินแบบ
ไม่เป็นไรเวลาเอาคืนพี่เอาคืนหนักกว่า
โอ้ยแขวนไม่ทันเลยสวยๆเยอะแยะเร่งมือหน่อยเนาะ
น้องเลยน้อง
กางเกงเอวยืดตัวนี้เป็นป้ายเฟอร์รารี่ลูกค้าชายใส่ได้หญิงใส่ได้คาโก้มีด้วยนะคะเอวยืดเอวยาง มีหมด
มีหมดแม่ในราคาน่ารักมากอยากลุ้นเอง28ค่ะ
นะ
โอ้พี่
ราคาตัวรีวิวเหลือเพียง
ตั้งนาน
2,600 บาทค่ะดูแม่
โอ้ย
ฝั่งสีสันก็คือแบบไม่แพ้ตะกี้เลยนะคะ
เสื้อยืดญี่ปุ่นยังไม่เข้าจ้ะพี่อ้อจ๋า
น่ารักมาก
วันนี้ไง
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโทนแบบเวลา earth tone หน่อยนะคะ
ญี่ปุ่นของมา 2 วัน
เราใส่อะไร
ตัวนี้เป็นป้ายเฟอร์รารี่นะคะลุ้นเองได้เลยในราคา 2,800 บาท ลูกรีวิว 26 ค่ะ สนใจรับแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์ถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ